โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGamer นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับไอจี้ที่ผมเพิ่งปิดมาใหม่กันนะครับ ก็คือ เห็ดพิษไม่ใช่นะครับ ก็คือเห็ดลูกโป่งนั่นเองนะครับ ความสามารถนะครับจะเป็นเมื่อทอยลูกเต๋าผ่านนะครับ จะมีโอกาส 70% นะครับผลัก ไปยังพื้นที่ของเราแบบสุ่มนะครับ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับเกิดคำเตือน victory จะมีโอกาส 90% ครั้งโค้งฝ่ายตรงข้าม 1 ครั้งนะครับ แล้วก็มี โอกาส 80% นะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้าย2ครั้งขึ้นไปใน1 turn นะครับ จะมีโอกาส 80% นะครับ ส่งไปเกาะร้างนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นกับน้องแบมบีน่าแล้วกัน จริงๆก็เล่นได้ประยุกต์ใช้ได้เล่นได้กับหลายๆตัวนะ ก็ไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับผม แต่วันนี้จะมาเล่นกับน้องแบมแล้วกันนะครับ เซตที่เล่นวันนี้ก็น่าจะเป็นเซตนี้แหละเนาะ คือหมวกหุ่นไร้กาไทเทเนียมครับ เอาเป็น jetpack ทาสีครับ เอามาซะหน่อย แล้วก็แพ็กสวิต double wing ครับ แล้วก็เป็น เฮสลูกโป่งของเรานั่นเองนะครับ ไอจี้ที่3เนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็นจี้อะไรก็ได้นะ ไอจี้ไอเนี่ยไอแพ็กทาสีถ้าใครจะเล่นแบมบิน่านะ เพราะว่า มันมีจี้นี้มาแล้ว ค่อนข้างจัดเซตได้หลายอย่างนะครับ กับหมวกไอ้นี่เสกผมมา แล้วก็เราค่อนข้างจะเปลี่ยนจี้ได้ เราอยากจะเปลี่ยนเป็นจี้อะไรก็ได้ แล้วแต่เรานะ แล้วแต่เราชอบนะครับ แล้วแต่เราชอบ หรือจะเป็นบัตรเชิญหรือเปล่า บัตรเชิญก็ work อยู่นะเว้ย แม่งสายฆ่าแม่งไปเลยอีชิบหาย <laughs> แต่ก็ไม่หรอกมั้ง สายฆ่าก็จะไม่ work เท่าไหร่หรอก มันไม่ว้าวมากเท่าไหร่ไง ถ้าเราจะไปเล่นสายฆ่า แต่ถ้าเราสายใยกันน่าจะดีนะ แม่ ไม่ได้เลยนะเราเนี่ย บัตรเชิญมันก็น่า work อยู่นะเว้ย มีคำเตียง victory ด้วย แต่ก็น่าจะว้าวนะ ลองปะไอ้เหี้ยแม่ง วิกไม่ได้กูฆ่าแม่งเลย <laughs> น่าจะว้าวอยู่นะ แต่มันก็เบืองไม่แพงอีกแล้วนะครับ เล่นบัตรเชิญ คงไม่ว้าวเท่าไหร่ เพราะไม่มีตกเมืองเลย เซตนี้แหละ บิ๊กวิกนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวจะไปหน้ามึนเกิน ไปนะครับ ไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเลย โอ้โห นี่อยากหารีใส่เอฟเฟกต์อันตรายมาใส่อยู่นะ แต่ไม่มี ไว้ก่อนแล้วกัน วันนี้เป็นด่านอะไรอ่ะ โหเมิร์กแลนด์แดนมหาสจุย ไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ ไปก็ไปครับ มานะครับ เดี๋ยวเราไปจัดกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับจี้ใหม่ของเรานี้นะครับ ก็ใครอยากไปประยุกต์เล่นใช้กับตัวไหนก็ลองได้ เล่นกับเดทก็ได้นะ ผมว่าก็ค่อนข้างครบเครื่องนะ มีเตะเว้ย มีเตะ มีการวิก
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มีเนรเทศ โอเคนะ เจอตัวอะไรอ่ะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับสู่เมิร์ชแลนด์สร้างเมืองใหญ่
วีนี่ไงเขาก็ใส่เห็ดมาเหมือนกันเว้ย ว้าว เล่นเตะ แต่ถ้ามีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายไว้ด้วยก็จะดีนะอ้อมีอยู่ 40% ก็น่าเล่นนะเนี่ยเอามาเล่นกับเดทนี่ก็ได้นะ เนี่ยเหมือนกันเนี่ยมันมีกันวิกด้วยมีกันย้าย
12 ขึ้นรถไฟใต้ดิน
เราก็เปลี่ยนแปลนเล่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องเล่นเป็นแปลนในประเทศก็ได้นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ได้เหมือนกันนะครับ
ตาฉันแล้ว
อย่าเพิ่งผุดได้ป่ะดอกเนี้ยอย่าเพิ่งผุดได้ไหมถ้าผุดโดนกันวิกแน่เลยอ่ะ
2 สร้างแลนด์มาร์ค
บอกว่าอย่าเพิ่งผุดแม่ อุตส่าห์นึกว่าสร้างครั้งแรกจะไม่ผุดก็ต้องวัดใจอะเนาะ
12
เล่นไม่วัดใจก็เหมือนรอตายเฉยๆก็ต้องวัดใจไปเลย
ขึ้นรถไฟใต้ดิน เจ๋งอ่ะ
เขามีการวิกทีเดียวเท่านั้นแหละ
เมืองถูกยึดไปแล้ว
นะครับ ถ้าครั้งแรกเรารอดได้ก็รอดแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยรอดหรอก
Double
ส่วนมากไม่ก็จะตาย
2
อุ้ยแต่เรามีโล่2ครั้งน่าจะรอดนะน่าจะรอดเขาทอยได้อีกครั้งเดียวแล้วเราน่าจะรอดอยู่เพราะเรามีโล่2ขั้นอยู่ ไม่น่าจะอะไร เรามีเจ็ตด้วยนะเว้ย
3
โอ้โดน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 โอ้โดนโดนโดน
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
โดนดิพี่โดน
ใช้การป้องกันไหมใช้การป้องกัน
ใช้ดิพี่ไม่ใช้ก็แตกดิพี่ โอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ได้ย้ายอีกโอ้โห ตาย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไงดีวะ12ไปแล้วกันเนาะ แต่ว่าเงินไม่มีเลยวะ
12
ป้ายสีไม่ได้ ตังค์ไม่มี โอ้ตังค์ไม่พอจ้าแบบเนี้ย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
มาได้อยู่ได้อยู่ น่าจะได้มั้งเบิ้ลหน่อย
2
มา
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
แม่งวิกลายนี้ก็ได้ปะ อาจจะ ย้ายไม่ได้มันย้ายไม่ได้เบิ้ล2ไป
ตาฉันแล้ว
ผุดให้หน่อยนะ ถ้าไม่ผุดให้ดอกนี้อาจจะโดนได้นะ
2 เมืองที่ต้องการมากเลย
<laughs> อาจจะโดน <laughs> บทอยากให้ผุดแล้วไม่ผุดบทไม่อยากให้ผุดแล้วมึงเลือกผุดนะ ไอ้จอรอจังไร พี่เดชอย่าเพิ่งทำผมนะพี่ โอ้โหพี่เดชกูเบอร์12 กลับหลังมาแล้วใจเย็นนะพี่เดช
12
ค่อยๆคุยกันก่อนนะครับวันนั้นเรายังนั่งกินเป๊ปซี่ด้วยกันอยู่เลย
สร้างแลนด์มาร์ค
วันนั้นพี่จำไม่ได้แล้วเหรอพี่เดช พี่ยังแบบมาซื้อเป๊ปซี่ผมกินอยู่เลยนะพี่โอ้โหโดนเสกไปเรียบร้อยกูแตก
12
โหพี่เดชไม่ใจดีกับผมเลย แล้ว skill แม่งก็ไม่ใจดีกับกูด้วย โอ้โห กูจะไล่เตะมึงสักหน่อยไม่ได้เงินไม่มีโอ้ยเปิดคนเดียวก็ต่ออาจจะไล่เตะก็ได้ นะ
5
ตายแล้วไม่รอดหรอกมีการขโมยตังก็จริงโดนสิไป เราไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
เฮ้ย โอ้หรือจะเล่นบัตรเชิญเสกวะ ไม่ต้องเอ้ยบัตรเชิญเสกเล่นแบบเซตแบบกวนตีนไปเลยไง นะได้เหมือนกันนะเว้ย แต่เซตนี้มันก็ไว้จบวิกได้นะ ไอเนี่ยเจ็ตนะไว้ป้ายสีอย่างเงี้ย แต่บัตรเชิญเสกก็ได้นะเล่นหมวกนี้มาแล้วก็บัตรเชิญกันวิกอะ ไม่ใช่บัตรเชิญกันวิกบัตรเชิญเสกแหละมันมีอยู่บัตรเนี่ยบัตรเชิญหนรายการเนี่ย มีขังฟองสบู่ด้วย ก็น่าจะว้าวนะเว้ย แต่มันจะย้ายจบวิกไม่ได้มันก็ต้องไปหาเชิญไปเรียกเขาอะไรอย่างงี้ดิ แต่เล่นไปก็เล่นแบบแนวกวนตีนอะเนาะ <laughs> แม่งวิกไม่ได้กูฆ่าแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ยเนอะ แต่เราก็มีเตะมีเสกนะเว้ย อาจจะว้าวก็ได้นะ แล้ววะ <laughs> มั่วเหลือเกินแม่งเอ๋ย ลองดูไหมเอาลองดูก็ได้ปะลองดูรอบนึงเซตแบบจังไรหน่อย <laughs> แล้วไม่มีมันก็ไม่มีตัดการ์ดดิเล่นหมวกเนี้ยตัดการ์ดยังไม่ได้รีเลยอ่ะ มันก็จะไอ้นี่เกินปะ จะจังไรเกินไปปะ <laughs> ไม่หรอกมั้ง เนอะ แต่เล่นเซตเมื่อกี้ก็น่าจะรอดอยู่แล้วนะอาจจะรอดก็ได้เมื่อกี้เราอาจจะรอดแต่ผมเล่นไปเผื่อเจอไอ้นี่ด้วยไม่ใช่อะไรหรอก เผื่อเจอโคด้วยเผื่อยังแบบ พอได้ป้ายทรงป้ายสีมาอยู่ ลองเล่นลองเล่นเซตนี้ดูรอบนึงก็ได้ไปไม่เสียหายหรอกเนาะเพราะเราไม่ค่อยได้จริงจังเท่าไหร่รอบแรก <laughs> แพ้ก็ช่างมันเนี่ย บาย เน้นไล่เสกเน้นแบบเสกค่อยจบฟิกอะไรอย่างเงี้ยปะ <laughs> เน้นเสกเน้นอะไรเน้นเสกเน้นบัตเชิญอะไรอย่างเงี้ยโอ้ แล้วไม่มีตัดการ์ดด้วยนะอีกจะไปไล่ไปเสกเขาเนี่ย จะไปบัตรเชิญเรียกเขาเนี่ย ว้าว เจอกับพี่อีโอดาไกอาครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอ้ มีกันพื้นที่ได้เยอะ
สร้างเมืองใหญ่
หลอยจบวิกเลยแล้วกัน แล้วเราไปไล่เตะเขาคงไม่ได้เขามีกันพื้นที่4 ครั้งเลยนะ
Double 12
แต่อาจจะถ้าไม่มีพื้นที่อาจจะไปไล่เสกก็ได้แต่ถ้าพื้นที่เราติดเขาให้เขานะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
แต่น่าจะติดยากอยู่เพราะว่ามันไม่ได้ย้ายอยู่กับตัว
สร้างแลนด์มาร์ค Double 12
ไปไล่เสกไล่ซะหน่อยแล้วกันนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เห็นปะเนี่ยพื้นที่เขา4ครั้ง ป้องกันเนี่ยถ้ายืนอยู่เนี่ยมันจะป้องกัน4ครั้งอ่ะเหมือนโล่อ่ะเหมือนโล่เลยแต่มันจะแพ้พวกตัวพื้นที่
11
พวกที่มีเอฟเฟกต์พื้นที่ มันทำลายได้ไง
สร้างแลนด์มาร์ค
เพราะว่ามันก็เป็นเอฟเฟกต์พื้นที่เหมือนกัน
ขยายสองแท่งสำเร็จ
ผมก็อ่ะ ไล่ กวนตีนซะหน่อยแล้วกันเนาะ
12
เหมือนไส้มึงบ่
คลื่นรถไฟใต้ดิน
ย้ายหน่อย มาไส้มึง
คลื่นรถไฟใต้ดิน
อีก
สามารถเลือกอาคารที่จะเมิร์จได้
แล้ว 12ไป
สองแท่งสำเร็จ
มา
12
สะเอ้ยมาดิ จริงๆก็จบวิกได้แหละแต่จังไรไงอยากเล่นจังไรไง11ไปดิ
ตาฉันแล้ว 11
เอ้ย ประเชิญมานี่แต่เสือกตัดการ์ดไม่มี <laughs> ไม่ติดฟองเลย
เจ๋งอ่ะ
มันมีฟองสบู่ด้วยนะเว้ยแต่ไม่ติดเฉยเลย เงินหมดเลยอะ
Double 2
เซตกวนตีน ไล่จบวิกได้ไม่ยอมจบไงเขาไม่มีกันวิกด้วยกูทำเล่นเกินไง
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องจริงจังเดี๋ยวเราเล่นรอบใหม่ก็ได้จริงจัง แค่ไหนเรียกจริงจัง
12
ไม่รู้เหมือนกัน จริงจังหรือจริงโจ้ เอ้ย พี่อีโวดาร์กพี่ดาร์กไกรอาพี่ดาร์กไกรอาดูดผมว่าพี่
ใช้การ์ดป้องกันนะ
โอ้โห
ใช้การ์ดป้องกัน
เจ็บอยู่นะ
ไม่นะ
โอ้กูโดนพี่ไกอาเล่นแล้วพี่ไกอาแม่งเล่นผมว่ะหมวกผมหมดแล้วเหรอเหลือครั้งหนึ่งโอ้หมวกทะลุอีก
9
พี่ไกอาแม่งจังไรจริงเลย พี่ไกอา พี่ทำผมแบบนี้ได้ยังไงอะพี่
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้พี่ขโมยเล่นขโมยเมืองผมหมดเลยอะพี่
ขยายสองแท่งสำเร็จ
โอ้พี่จะย้ายเหรอพี่ย้ายพี่โดนนะ ไอ้เหี้ย <laughs> อย่าบอกว่าหมวกทะลุอีกนะ โอ้เรียบร้อยโอ้ยเกมอวยเขาจัดเลยว่ารอบเนี้ย
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
แม่งอวยฝั่งตรงข้ามจัดเลยกู ให้มันแพ้3รอบไปเลยไป <laughs> ถ้ามึงจะแบบนี้นะโอ้แม่งโอ้โหในประเทศมึงก็ไม่ออกโชว์เขาด้วยวะต้อง 80% อุตส่าห์กูหามานี่เห็ด พี่เอาไปเล่นเซตเดิมเถอะปะ เซตนี้มันจังไรเกินไป เรามันสายวิกไปเลยนะมันมาสายวิกมันก็ต้องวิกแบบจ๋าไง หรือถ้าไม่งั้นนะเว้ยทุกคนเราก็ เผื่อเจอโคใช่ปะเล่นเป็นไอ้นี่ก็ได้ เพนบอร์ด ไม่ต้องเป็นเจ็ตก็ได้แต่เจ็ตมันไว้จบเมืองได้ไงแต่เพนบอร์ดก็ได้ไว้ป้ายสีมีป้องกันด้วย เผื่อโดนโคเรียกไปแม่งป้ายแม่งเลยป๊าบเรียบร้อย แต่เจ็ตมันก็ได้เหมือนกันนะแต่ชอบเจ็ตมากกว่าเด ไปอีกเกมนึงแล้วกันแพ้ให้มันครบ3เกมก็ช่างหัวมันไป เราไม่ยอมจบเขาไงเมื่อกี้จริงๆก็จบเมื่อกี้ก็จบวิกได้อยากเล่นจังไรเขา <laughs> ไล่จบวิกได้แต่อยากเล่นจังไรไล่เสกเขาไง <laughs> ไม่เป็นไรเรามารีวิวจี้เราไม่ได้มาเอาชนะเขา
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
พูดไปอีกแหละ เฮ้ยรอบนี้เอาจริงแล้วนะพี่ผมจะวิกพี่แบบขาดลอยเลยนะ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ยอมแพ้ก็ได้นะ
สร้างเมืองใหญ่
เล่นใหม่ ไล่เสกเขาหน่อยดีกว่าปะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมยังไม่ฆ่าพี่แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะปล่อยพี่ไปนะ พี่ชาอะไรน่ะชาชักปะ
ตาฉันแล้ว
ชื่ออะไรวะชามิงฮารายองเหรอไม่รู้เหมือนกันชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่าน เห็นไม่เต็มหมด
12
เดี๋ยวผมขอทอยเล่นๆไปก่อนแล้วกันนะพี่เนาะ
ตาฉันแล้ว
พี่ก็ ช่วยใจดีกับผมสักนิดนึงนะพี่นะ
3
ผมก็ทอยเล่นกับพี่สักนิดนึงแล้วพี่ก็
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ช่วยใจดีกับผมบ้างก็ได้ อย่าเพิ่งฆ่าผมนะพี่ ผมขอไล่เสกพี่หน่อยให้ผมได้เสกพี่สักครั้งหนึ่ง
4
ให้ผมได้มีกำลังใจในการรีวิวจี้
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
<laughs> ส่วนจี้กูหมาไม่แดกเลย <laughs> จี้ก็หมาไม่แดก skill ตัวละครก็หมาไม่แดกเลยอ่ะพี่เหมือนเกมบังคับให้แพ้ไม่ใช่อะไรหรอก
2 ขึ้นรถไฟใต้ดิน สร้างแลนด์มาร์ค 11
เกมไม่อยากให้ชนะ คิดในแง่ดีไว้ โอเคใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมันก็โหดนะ มันเป็นฮารายองอ่ะถ้าเปอร์เซ็นต์แม่งเยอะๆหน่อยโอ้โหแม่งโคตร มีดักด้วยไม่กลัวทำไมอ่ะจะไปไล่เสกเขาอ่ะ ดักก็ช่างดิมีหมวกอยู่
12
โอ้โอ้โอ้โดน
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
เห็นปะ เตะได้นะแต่ก็จบไปเลยเถอะปะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อย่าไปพูดพร่ำทำเพลงเยอะ นะครับมันก็เล่นได้หลายๆตัวนะเมื่อกี้ก็เห็นปะเขาเล่นเดทเขาก็เล่นมาเหมือนกัน นะครับหรือว่าเล่นโคอยากจะเล่นบ้างก็ได้นะ โคเหรอ โคมันไม่เน้นเตะดิ โคมันเน้นเชิญเล่นกับโคไม่ค่อย work เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเล่นกับโพเหรอก็ต้องลองดูอีกเซตหนึ่งถามว่าเล่นได้ไหมก็ได้แหละ นะครับ ก็อันนี้มันไม่ใช่ด่านของน้องแบมไงด่านของน้องแบมมันเอาไว้ด่านโลกแล้วกัน <laughs> วันนี้ไม่ไหวหรอกยากถ้าต้องพึ่งดวงอ่ะเล่นต้องพึ่งดวงอ่ะ บางทีแม่งเล่นคิดเยอะไปก็ไม่ดีหยุดบางทีแม่งจังหวะมันจะผุดมันก็ผุดนะบางจังหวะมันจะไม่ผุดมันก็ไม่ผุดนะแบมอ่ะ บางทีแม่งเล่นแบบไม่คิดก็อะไรเลยเล่นใช้ดวงอย่างเดียวเล่นไม่ต้องคิดอะไรแล้วสร้างไปเถอะ บางที กะว่าจังหวะนี้มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปจังหวะมันจะไม่ผุดมันก็ไม่ผุดอะนะครับก็ประมาณนี้จี้นี้ก็ถือว่าใช้ดีนะใช้ได้กับหลายๆตัวไม่ใช่แค่ใช้กับแบมบิน่านะก็กับเดทกับอะไรก็ไม่รู้อะกับเดทในตัวอะไรอนาคตจะมาอีกก็ไม่รู้แต่ว่ามันก็ใช้ดีนะ กับไพ่อะเดี๋ยวถ้ามีคนปิดไพ่มายังไงอาจจะได้เอามารีวิวให้ดูแล้วกัน แต่ถ้าไม่มีใครปิดมาก็ไม่ได้เอามารีวิวนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมนะครับฝากกด Like กด Share ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน bye bye ไปแล้วนะครับ